นะผมจะมาสุ่ม skin นกไฟนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับจะหมดไปกี่เพชรตอนนี้ผมมี 3,200 กว่าเพชรนะครับมาดูว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับนกไฟของเราผมจะเอาตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องได้แน่นอนนะวันนี้โอเคไปแล้ว25เพชรแรกนะครับปึ๊บ มันไม่ได้นะครับผมโอเคใส่กล่อง2นะครับเช็คไปก่อนป้าบ ยังไม่ออกนะครับโอเคไปเลยไปจัดไปเลย250เพชรครับ ปึ๊บเฮ้ยมันต้องจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับอึบปึ๊บปึ๊บ ก็มาดิครับก็มาดิครับเอา บักปอบมึง โอ้โหโอ้ my god มันตัว โอ้ หลอมๆครับจัดมาอีกเดี๋ยวมันต้อง โอเค ลุยครับ ยังไม่ได้นะครับครับ จัดไปอีก250ลุยน้องๆ มันต้องออกแล้วจังหวะ2 3 4ก็มาดิครับน้องๆเอาหมาหน่อยโอ้จบแล้ว เอาก็ออกดิอีกครับเอาแพนด้าเอา ยังไม่ออกสุดท้ายออกอีก สัตว์ จังหวะนี้ไปเลย250เพชรลุยเลยน้องๆปืบปืบปืบเฮ้ยออกแล้วว่ะเฮ้ยมันต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ my god ทุยบอกเลยว่ากล่องเดียวจบครับไม่ต้องพูดมาก โอ้ไม่ได้ว่ะ นั่นไง2อัน โอเคไม่เป็นไร เป็นไร250เพชรจัดไปเลย ต้องออกแล้วครับจังหวะนี้3มันต้องมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหไงมาแล้ว53เลยมา3ครับนี้แรกเลยนะครับผมนี่ครับ skin นกไฟครับผมเซตเพลิงโลกันครับผมฟันโก้นะครับนี่ก็มาดิครับ หมดไปเท่าไหร่วะ โอเคนะครับผมเมื่อกี้พี่ก็หมดไปนะครับ 1,125 เพชรนะครับผมทีแรกจาก 3,276 นะครับนกไฟกว่าจะได้ skin มานี่ลำบากยากเย็นเสียเหลือเกินนะครับนะ ทีแรกก็ 3,276 นะครับตอนนี้ก็เหลือ 2,151 เพชรนะครับผม นี่นะครับ
Chegou a